มีงานกิจกรรมดีๆมาฝากเชิญชวนคนที่สนใจไปร่วมงานนะครับที่สำคัญตามรอยวัฒนธรรมที่จะได้สัมผัสนะครับอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ของอีสานใต้จัดมาแล้วครับตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดแบบยิ่งใหญ่ที่อุบลราชธานีครับ เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวงานมหาอารยธรรมอีสานใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชิญชวนพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาออกมาเดินทางท่องเที่ยวตามรอยวัฒนธรรมสู่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ของอีสานใต้ตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าซูนี่ทาวเวอร์ซันซีจังหวัดอุบลราชธานีท่องเที่ยวสัมผัสเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมวิถีถิ่นอีสานใต้ทั้งงานหัตถศิลป์ของฝากของดีอาหารพื้นบ้านกว่าแปดสิบบูธจากห้าจังหวัดอีสานใต้ได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์และที่สำคัญมีศิลปินดังทุกค่ำคืนครับโบสิเป็นเปากิงการแอมชนทิชาชมพู่นุชและแบงธนาแจ็คลูกอีสานและเต๋าเดอะวอยครับห้ามพลาดครับมื้อนี้จนฮอดสิบพฤศจิกายนที่ห้างสรรพสินค้าซูนี่ทาวเวอร์ซันซีอุบลราชธานีงานเดียวที่เที่ยวเหมาะกับมวันชอบก็คุ้มชิมกระแซบและเข้าชมฟรีไปร่วมงานกันได้ครับ
ค่ะซันซีสุนีนะคะไปเที่ยวกันได้นะคะครบวงจรอีหลีนะคะไปชิมไปชอบแล้วก็ไปม่วนไปจวดกันค่ะคุณผู้ชมคะซันซีสุนีอุบลราชธานีนี่เองค่ะ